สวัสดีค่ะ ชื่อมรกตเกษเกล้านะคะ ก็จะมาพูดถึงที่มาที่ไปของผลงานที่จะร่วมแสดงในนิทรรศการ May We Shine นะคะ ก็มาจากการที่ตัวเองชอบไปอยู่บนหลังคาบ้านกับแมวตอนเย็นๆ ซึ่งเป็นเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเนี่ยฟ้ามันก็สวยแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษอะของวันที่มันกำลังจะหมดไปแล้วมันเป็นมุมมองที่ไม่ปกติมันเป็นมุมมองแบบ Cat's Eye View <laughs> นะคะก็ การที่นำความประทับใจตรงนี้มานะคะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราไม่ได้คิดอะไร เราสบายใจ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้เดินทางไป ที่สุโขทัยไปที่อำเภอสวรรคโลกเป็นบ้านที่ บ้านของตัวเองที่จะต้องไป ดูแลนะคะเป็นบ้านไม้ใต้ถุน ซึ่ง ช่วงที่น้ำท่วมของปีที่แล้วเราก็ไม่ได้กลับบ้าน น้ำที่มันเคยขังอยู่ใต้ถุนบ้านนะมันก็แห้งละดินก็แห้งแล้วก็ข้าวของก็กระจัดกระจายก็ หนังสือในตู้ที่เราเก็บไว้ โดนปลวกกินนะคะมันก็เลือกกินเล่มที่เราชอบเล่มโปรดของเรานะคะ ก็พยายามไปเลือกดูว่าจะทิ้งได้ไหมก็หลายเล่มที่เก็บกลับมาที่เชียงใหม่เพราะว่าเสียดายมันก็ยัง ร่องรอยที่มันกินไปไม่เยอะมันก็สวยดี <laughs> อะไรเงี้ยนะคะก็ บางเล่มเนี่ยมีใบคว่ำตายหงายเป็นที่ตอนเด็กๆอ่ะชอบเอาใส่ไว้ แล้วก็รอให้มันเกิด ต้นอ่อนงอกออกมาจากหนังสือแล้วก็จะเป็นคนที่แบบชอบ ไอ้ต้นคว่ำตายหงายเป็นอ่ะมัน ทำให้เรานึกถึง ความหมายของมันอะซึ่งมันน่าสนใจนะเพราะว่าถ้าคว่ำมันตายนะถ้าหงายมันจะเป็นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอีก หน้าที่ของบ้านที่ หลังคาอย่างหลังคาเนี่ยมันทำงานหนักนะมัน รับทุกสภาวะการกับแดดกับฝนกับอะไรก็ตาม ใต้ถุนบ้านก็เหมือนกันใต้ถุนบ้านของบ้านไม้ก็เหมือนกันมันก็เจอมาทุกสภาวะการมันทำงานหนักพอๆกันเลยเรามาคิดว่าไอ้การกลับค่ากันของสิ่งที่มีอยู่แล้วมันสามารถสร้างความหมายใหม่ได้เนี่ย มันจะทำงาน กับงานชุดนี้อย่างไร ก็เลย ก็เลยลองมาทบทวนดูนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งภาพที่มันประติดประต่อกันอยู่ในหัวของเราเนี่ย มันเป็นภาพของบ้านที่เชียงใหม่ที่ชอบไปอยู่บนหลังคาบ้านกับใต้ถุนบ้านที่สวรรคโลก ความสัมพันธ์ของพื้นที่และเวลาที่มันเชื่อมโยงกัน มันให้อะไรกับเรามันให้การทบทวน เรื่องราวหรือรายละเอียดของชีวิตของเราผ่านสิ่งของผ่าน หลายๆอย่าง รู้สึกว่ามันมีคุณค่านะคะแล้วก็ เลยอยากจะ ปรับเปลี่ยนหรือ พลิกโครงสร้างของหลังคาบ้านที่มันเคยเป็นปกติแบบนี้ให้มันหงายขึ้นให้มันเหมือนเป็นการปรับเปลี่ยนมุมมองหรือการปรับเปลี่ยนโครงสร้างให้ เก็บพื้นที่ของท้องฟ้าที่มีค่าที่มีแสงของวันที่กำลังจะหมดไปเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ที่พิเศษเนี่ยบนหลังคาบ้านเนี่ยให้มันกลายเป็นพลังงานที่เราสามารถเก็บไว้เป็นแสงของตัวเราเองได้ นั่นเอง